เราจะลองดีหรือลบหลู่ผีที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่ใช่ผีที่อยู่ในป่า วันนี้นะคะ นุ่นจะมา spoil ในเรื่องป่าต่างแดนของคุณเม่น ก่อนจะไปเล่าเรื่องความหลอนนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ นุ่นได้มีบ้านฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ติดตามบ้านฟ้านะคะ ก็จะได้ฟังเรื่องราวความหลอนหรือว่าการ spoil เนี่ยก่อนใครเพื่อน เพราะว่านุ่นนะคะจะลงคลิปในบ้านฟ้านะคะ ก่อนใน TikTok เสมอ เพราะว่าระบบของ TikTok นะคะจะต้องมีการตรวจสอบคลิปนะคะ ก่อนที่จะลงได้ ใครอยากฟังความหลอนแบบ real time นะคะ แบบเร็วๆเนี่ยให้ทุกคนไปกดติดตามได้เลย เรื่องราวนี้นะคะ ถูกนำมาเล่าในรายการ The Ghost Radio นะคะ เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วคุณเม่นมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนเนี่ยคุณเม่นอายุได้ประมาณ 8-9 ขวบนะคะครอบครัวของคุณเม่นเนี่ยได้ส่งคุณเม่นนะคะ ไปเรียนภาษาที่ประเทศอเมริกา โดยคุณเม่นนะคะ ได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านคุณลุงของคุณเม่นนั่นเอง ที่บ้านคุณลุงนะคะ จะมีพี่อยู่ 2 คนนะคะ ชื่อโทนี่แล้วก็แดนนี่2คนนี้นะคะ จะอายุมากกว่าคุณเม่นประมาณ 3-4 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ประเทศอเมริกานะคะฮิตในการไปตั้งแคมป์ในป่า เด็กๆในบ้านทุกคนนะคะ ก็เลยชวนกันว่าจะไปตั้งแคมป์ในป่า ซึ่งป่าที่คุณเม่นแล้วก็ครอบครัวเลือกไปนะคะ ก็จะเป็นป่าที่ห่างไกลออกไปจากในเมืองหน่อย โดยการเดินทางนะคะ ก็จะมีลุงของคุณเม่นนะคะ ที่เป็นคนพาไป แต่ในระหว่างไปตั้งแคมป์เดินป่านะคะ จะมีเด็กๆเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น คุณลุงของคุณเม่นนะคะ ไม่ได้ไปเข้าร่วมแคมปิ้งด้วยนะคะ จะไปนอนรอที่โรงแรมในเมือง แต่เมื่อถึงเวลานะคะ คุณลุงเนี่ยก็จะมารับกลับบ้าน 4 คนที่ว่านะคะ ก็จะมีคุณเม่นเองนะคะ ที่อายุเพิ่ง 8-9 ขวบ มีโทนี่นะคะ แล้วก็แดนนี่นะคะ ลูกของคุณลุง แล้วคนที่โตสุดนะคะ จะมีชื่อว่าเกรซนะคะ ก็เป็นวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยแหละที่ไปร่วมทีมด้วย โดยเกรซนะคะ มีอายุเกือบประมาณ 20 ปีนะคะ ก็คือจะอายุเยอะที่สุดในกลุ่ม พอไปถึงป่าที่นั่นนะคะ เด็ก 4 คนนะคะ ก็ได้เริ่มทำการเดินเข้าไปในป่า เส้นทางที่เขาให้เดินไปนะคะ เขาก็จะระบุเลยว่าให้เดินไปตามริมน้ำซึ่งพอถึงตกดึกคืนนั้นนะคะ ทุกคนก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะตั้งแคมป์ โดยการตั้งแคมป์นะคะ จะต้องตั้งแคมป์เนี่ยห่างออกมาจากริมน้ำหน่อย เพราะว่าเวลากลางคืนนะคะ จะมีสัตว์ป่าออกมาที่ริมน้ำก็อาจจะทำให้เราเนี่ยถูกทำร้ายได้ เด็กทุกคนนะคะ ก็เลยทำสัญลักษณ์นะคะ จากริมน้ำเนี่ยห่างออกมาหน่อย ที่ต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เพื่อที่เช้าวันถัดมาเนี่ยทุกคนจะได้เดินตามสัญลักษณ์นั้นนะคะ แล้วก็เดินกลับไปที่ริมน้ำได้ ด้วยความวัยรุ่นอเมริกานะคะ ทุกคนฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้กลัวผีสางอะไรมากมาย พอกินข้าวอะไรเสร็จใช่ไหมคะ เด็กทุกคนเนี่ยก็มีการเล่าเรื่องผีขึ้นมา แต่ทุกคนนะคะก็ไม่ได้ดูมีท่าทีที่จะกลัวอะไร พอใกล้เวลาเข้านอนนะคะ ทุกคนเนี่ยก็เข้าไปนอนรวมกันในเต็นท์ซึ่งเกรซนะคะ คนที่เป็นพี่ใหญ่สุดเนี่ยก็ได้หยิบบางสิ่งบางอย่างนะคะ ออกมาจากกระเป๋า ซึ่งนั่นก็คือวีจานะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุ่นจะขึ้นรูปให้ดูวีจานะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะคะ ก็คืออุปกรณ์เนี่ยที่ใช้ในการเล่นผีถ้วยแก้วนั่นเอง โดยลักษณะของวีจานะคะ ก็จะมีตัวอักษร A ถึง Z มีคำว่า yes no นะคะ แล้วก็ goodbye ทุกคนเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเล่นขำๆไป พอเล่นนะคะ ถามไปสัก 3-4 คำถามเนี่ยก็ยังไม่มีการเลื่อนหรือขยับของวีจา ซึ่งเกรซนะคะ ก็ได้มีการสบถพูดออกมาหยาบๆนะคะ ซึ่งคุณเม่นเขาก็แปลเป็นไทยประมาณว่าเกรซเนี่ยถามว่ามึงเนี่ยเป็นใครวะ พอสิ้นสุดคำนั้นเท่านั้นแหละค่ะ อยู่ดีๆนะคะวีจาเนี่ยก็เริ่มสั่นแล้วก็เริ่มขยับนะคะ ไปตามแต่ละตัวอักษร ซึ่งตัวอักษรที่ขึ้นมานะคะ ก็คือตัว W ตัว I ตัว T ตัว C แล้วก็ตัว